สวัสดีค่ะ หายไปนานนะคะวันนี้มีอีกหนึ่งลายมือมาฝากนะคะ อันนี้เป็นลายมือของชาวต่างชาตินะคะทีนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์รูปมือกันนะคะมืออย่างนี้นะคะ ปลายนิ้วมนมนทู่ทู่ทู่หนักเลยนะคะ อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าปลายนิ้วมนมนทู่ๆเหมือนใบพายนะคะ บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีเหตุมีผลมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ เป็นก่อนจะทำอะไรนี่ต้องคิดคือคิดวิเคราะห์ แล้วก็จะเป็นคนช่างพูดช่างถาม ช่างสงสัยนะคะ เพราะฉะนั้นลายมือนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ทำงาน คือถ้าทำแล้วอ่ะก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลายมือของนักบัญชีนะคะ หรือว่าถ้าใครที่กำลัง ลองดูตัวเองนะว่าตรงไหมนะคะ ว่าเออเราเป็นคนอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าใครมี ลายมือที่รูปมือที่มนมนทู่ๆนะคะ นะคะ ถัดมาค่ะ มาดู ลายนิ้วมือนะคะเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างจะ กว้างนะคะ กว้างไกลเลยนะคะ ดูจากเส้นชีวิตนะคะ ที่โอบอุ้มเนินสุขมานะคะโอบอุ้มโอบมาไกลเลยนะคะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีมุมมองมีความคิดที่กว้างไกล แล้วก็มีความรู้เยอะเนาะ มันก็ตรงนะคะ สอดคล้องกันไหมกับ นิ้วมือนะคะ ที่ช่างคิดช่างสงสัย เพราะถ้าเขาช่างคิดช่างสงสัยนี่เขาจะหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะทำให้เขาเป็นคนที่มีความคิดกว้างไกลมีมุมมองเยอะ แล้วก็แอบมีที่ดินผืนใหญ่ด้วยนะคนนี้นะคะ มีอะไรอีก นะคะ เป็นคนใช้สมองหนักนะคะ เส้นสมองสั้นนิดเดียวนะคะ คิดวิเคราะห์ใช้สมองเยอะนะคะเห็นไหมคะ ลายมือของทุกคนเนี่ยมันจะสอดรับแล้วก็สอดคล้องกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะพอวิเคราะห์ได้ว่าคนที่มีลักษณะลายมือแบบเนี้ยที่เป็นลายมือที่เป็นนิ้วรูปใบพาย หัวสั้นๆทู่ๆนะคะ จะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์เก่งแล้วก็ละเอียดยิบช่างคิดช่างสงสัยทำให้เป็นคนที่เสาะแสวงหาความรู้และก็ทำให้เป็นคนที่มีโลกกว้างนะคะ การคิดวิเคราะห์สงสัยของเขาเนี่ยทำให้เขาใช้สมองเยอะนะคะเนี่ย นะคะ เป็นคนที่ใช้ <coughs> ทำงานใช้สมองเยอะ ก็ถ้าใครที่กำลัง วิเคราะห์ตัวเองอยู่ลองเทียบดูนะคะ ว่าลายมือตัวเองเป็นประมาณนี้ไหมนะคะ หรือว่าใครจะให้วิเคราะห์ลายมือส่วนตัวก็ ทักไลน์มาตาม ID ไลน์ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าหรือไม่ก็วีคหน้านะคะ เดี๋ยวจะทำวิดีโออัปเดตใหม่มาให้อีกนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ